เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.วันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา กระทรวงแรงงาน หม่อมราชวงศ์จัตุมงคล โสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แถลงการดำเนินงานจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัย ในกรณีที่ลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน อันเป็นผลมาจากการสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการเอง หรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของทางราชการ ซึ่งทำให้ผู้ซึ่งทำให้ผู้ประกันตนได้รับผลกระทบ และไม่ได้รับค่าจ้าง สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างผู้ประกันตนได้รับคือ สิทธิกรณีว่างงาน ร้อยละหกสิบสอง ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน สามสิบ วัน ว่าตนได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมเร่งจ่ายเงินให้ผู้ว่างงานที่ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ว่างงาน จากเหตุสุดวิสัยให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ หม่อมราชวงศ์ หม่อมราชวงศ์จัตุมงคลกล่าวว่าในวันที่ ห้า พฤษภาคม จำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบสาม ราย เจ้าหน้าที่วินิจฉัยอนุมัติแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เป็นเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสามจุดหกหนึ่งสอง พันล้านบาท และมีลูกจ้างที่ว่างงาน สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ ราย ที่ยังรอนายจ้างเข้ามารับรองสิทธิ์ ซึ่งกลุ่มนี้สำนักงานประกันสังคมและเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานจะส่งหนังสือแจ้งเตือนนายจ้างขอให้เข้ามารับรองการหยุดงานของลูกจ้าง ภายในวันที่ แปด พฤษภาคม ภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ไม่เช่นนั้นจะถูกปฏิเสธการรับเงิน หม่อมราชวงศ์จัตุมงคลกล่าวต่ออีกว่า ส่วนกรณีลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับการวินิจฉัยปฏิเสธไม่ได้รับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยจากเหตุสุดวิสัยนั้น สำนักงานประกันสังคมได้เตรียมความพร้อมรองรับข้ออุทธรณ์จากผู้ที่ได้รับการปฏิเสธสิทธิดังกล่าว โดยมีคณะกรรมการอุทธรณ์ร่วมพิจารณาร่วมพิจารณาวินิจฉัยให้กับผู้ที่ได้รับการปฏิเสธการขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัย โดยเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดที่ลูกจ้างทำงานอยู่ หม่อมราชวงศ์จัตุมงคลกล่าวอีกว่า ตนเตรียมเสนอครม.อนุมัติการจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย เป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของค่าจ้างรายวัน ยาวไปจนถึงสิ้นปี จากเดิมที่จ่ายเดือน จากเดิมที่จ่ายร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างรายวัน เพียง สาม เดือน ระหว่างเดือนมีนาถึงพฤษภาคม เพื่อความเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ซึ่งจากผลของเศรษฐกิจที่มีแววว่าจะแย่ลงและอาจจะมีผู้ตกงานเพิ่มขึ้น นอกจากเสนอครม.ช่วยลูกจ้างแล้ว นายจ้างก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน จึงต้องเตรียมเสนอลดอัตราการเงินจ่ายเงินสมทบของนายจ้างเหลือร้อยละหนึ่ง จากเดิมจ่ายร้อยละสี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในทุกกลุ่มไม่เฉพาะแค่กลุ่มลูกจ้าง จากการตรวจสอบพบว่าอาจมีผู้ประกันตนกว่า หนึ่งแสน รายถูกปฏิเสธ เนื่องจากพบว่ายังมีงานทำอยู่ แต่ก็เปิดให้ยื่นอุทธรณ์ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้ประกันตนได้รับหนังสือปฏิเสธการได้รับเงินแล้ว ต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน ไม่มีระบบออนไลน์ ต้องยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคม หรือทางไปรษณีย์เท่านั้น หม่อมราชวงศ์จัตุมงคลกล่าว ขอบคุณทุกการติดตาม หวังว่าข่าวสารจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารที่มีประโยชน์ในข่าวต่อๆไป ขอบพระคุณมากๆค่ะ